ผู้ชายหมดรักมักจะทำ2สิ่งนี้ ถ้าตอนนี้คุณคือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกว่าผู้ชายของคุณดูแปลกไปดูไม่เหมือนเดิม เอ๊ะหรือว่าเขาจะหมดรักฉันไปแล้ว มีวิธีสังเกตยังไงดูอาการยังไงดูลักษณะยังไง ให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ข้อที่1ไม่มีเวลาให้กับคุณ หรือว่าเวลาที่เคยให้ไม่เหมือนเดิม ตอนคบกันใหม่ๆ โหเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนโทรมาเนี่ยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนครับเวลาเปลี่ยนไป ผมก็มักจะบอกทุกคนเสมอว่าโอเคเขาจะต้องลดตรงนี้ลงไปด้วยการงานด้วยความเครียดการเงินนะครับหรือว่ามีครอบครัวสิ่งเหล่านี้ก็มักจะลดลงไปตามเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันลดผิดปกติหรือคุณยังไม่ได้แต่งงานยังเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยแล้วมันหายไปแบบฮวบเลยอ่ะอันเนี้ยให้คุณสังเกตดีๆว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายคนนั้นอาจจะเริ่มหมดรักคุณไปเรื่อยๆนะครับและมาสู่ข้อที่2อยู่ดีๆก็หล่อขึ้นคุณเคยสังเกตไหมแฟนฉันอยู่ๆปกติก็กินนอนตีพุงนอนเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนมาอยู่ดีปรับลุกขึ้นมาแต่งตัวดูดีขึ้นในอาทิตย์นั้นน่ะทำไมแต่งตัวดูดีจังเลยเฮ้ยจากที่ไม่ค่อยจะฉีดน้ำหอมเลยทำไมดูหอมจังเลยทำไมไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ชุดนั้นไปซื้อมาเมื่อไหร่วะนั่นแหละครับเป็นอาการของคนที่เริ่ม ถอยห่างจากคุณหรือหมดรักคุณเพราะว่าเขาอาจจะดีดานะครับในรักครั้งใหม่หรือว่าอาจจะไปชอบอะไรหรือไปชอบคนใหม่ๆอยู่ส่วนวิธีการที่จะดึงเขากลับมาก็มีเยอะแยะนะครับวิธีของผมอยู่ใน YouTube เนี่ยมี300คลิปก็ลองไปฟังดูได้ไม่ว่าจะเป็นแบบยาวลงรายละเอียดหรือว่าจะแบบสั้นนาที2นาทีก็มีนะครับดังนั้นผู้ชายจะหมดรักคุณมักจะทำ2สิ่งนี้ครับ